ตอนที่ สองร้อยแปดสิบแปด วันครบรอบ เจ็ดร้อย ปีเมืองอยู่หลาน เวลาล่วงเลยไป เรือบินสีดำได้เริ่มออกเดินทางกลับแล้ว โดยบินไปยังเมืองอยู่หลาน ในห้องโถงด้านหน้าของเรือบิน จักรพรรดิชิงกำลังบังคับเรือสังเกต และรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในทุกทิศทาง หลัวเฟิงนั่งลงข้างๆเขาโดยมีนัยตาแห่งการทำลายล้างเลียนแบบชีวภาพบนหน้าผากเปิดออก สำรวจพื้นที่กว้างใหญ่ที่รายล้อมพวกเขา ขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าสร้อยเล็กน้อย ผ่านมาแล้วกว่าเจ็ดศตวรรษนับตั้งแต่ที่ข้ามาถึงเมืองอยู่หลาน และนี่เป็นการออกล่าครั้งที่สามกับจักรพรรดิชิง แต่เต่าแห่งชีวิตและความตายของข้ายังไม่สามารถฝ่าฟันไปถึงขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้ หลัวเฟิงถอนหายใจ เจ็ดศตวรรษ เวลาที่ยาวนานอย่างแท้จริง บนดินแดนต้นกำเนิดหลัวเฟิง ใช้เวลาเพียงห้าศตวรรษในการเติบโตเป็นเทพนิรันดร์ที่สามารถสังหารตี้หยวนได้ ในเส้นทางแห่งชีวิตและการทำลายล้าง ข้าได้พยายามเล็กน้อยในการฝึกฝนและจัดการให้ไปถึงขั้นเริ่มต้นของเทพแท้จริงได้ แต่การผสานทั้งสองเข้าด้วยกันนั้นยากกว่ามาก หลัวเฟิงส่ายหัวเบาๆ แม้จะต้องกินสมบัติช่วยฝึกฝนไปบ้าง ศึกษาสสารชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำจำนวนมากด้วยดวงตาแห่งชีวิตและความตาย และด้วยความช่วยเหลือจากสมบัติอย่างหัวใจ อมตะ ดวงตาแห่งชีวิตและความตายและหอคอยแห่งดวงดาว การฝึกฝนของเขาสามารถอธิบายได้ว่า ก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด แต่เต่าแห่งชีวิตและความตายนั้นกว้างใหญ่เกินไป ท่านหลัวเฟิงเดิมที ข้าคิดว่าในภารกิจล่าครั้งที่สาม หลังจากที่ข้าผ่านไปยังขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แล้ว ความแข็งแกร่งของข้าจะเทียบได้กับของท่าน ตี้ชิงพูดจากด้านข้างด้วยอารมณ์ปั่นป่วนอยู่ พอสมควร พร้อมกับกล่าวว่า ใครจะไปคิดว่าในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ความแข็งแกร่งของท่านได้ก้าวไปอีกก้าวที่สำคัญ มันเป็นเพียงการสร้างร่างกายกายภาพเท่านั้น หลัวเฟิงกล่าว ร่างกายกายภาพของท่านนั้น ช่างน่ากลัวจริงๆ ตี้ชิงอุทาน เมื่อเพิ่งไปถึงขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ข้าคิดว่าการร่วมมือกับท่าน ข้าไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าเราจะสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้ หลัวเฟิงยิ้ม จริงๆแล้ว ในระหว่างการออกล่าครั้งที่สาม พวกเขาสังหารสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำเจ็ดชีวิตที่ขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ และหนึ่งชีวิตที่ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการใช้ร่างกายกายภาพของท่าน ท่านเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเปลวเพลิงในการต่อสู้และได้รับความได้เปรียบอย่างท่วมท้น ข้าเพียงช่วยท่านตั้งแต่การจัดรูปแบบ และท่านก็สังหารสัตว์ประหลาดเปลวเพลิงระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลางนั้นอย่างสุดชีวิต ตี้ชิงจำเหตุการณ์นั้นได้อย่างดี หลัวเฟิงแสดงวิธีการร่างกายกายภาพ อันทรงพลัง โดยถูกปกคลุมด้วยเกล็ดสีเลือด ซึ่งทำให้เขามีความสามารถในการป้องกันที่น่ากลัว การโจมตีที่ดุร้ายของอสูรกายเปลวเพลิง เพียงแค่ทำให้เกิดรอยแตกเล็กๆ บนเกล็ดผิวกายของหลัวเฟิง ซึ่งรักษาได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามด้วยการโจมตีแต่ละครั้งของหลัวเฟิง อสูรกายเปลวเพลิง ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส มือข้างหนึ่งลากอีกข้างโจมตีอย่างรุนแรง ประกอบกับคลื่นโลหิตที่กวาดล้าง อสูรกายเปลวเพลิงไม่สามารถหลบหนีได้ด้วยซ้ำ ตี้ชิงเพียงแค่เพิ่มการโจมตีด้วยการโจมตีสนับสนุนจากชุดดาบของเขา ส่งการโจมตีครั้งสุดท้ายที่รุนแรงไม่กี่ครั้ง ไปยังอสูรกายเปลวเพลิง ซึ่งหลัวเฟิงก็ปราบลงได้หมด ร่างกายกายภาพของข้าเทียบได้กับชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำ ระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลางเท่านั้น หลัวเฟิงพูดด้วยรอยยิ้ม เทียบได้จริงๆ เป็นเพราะวิธีการสังหารและป้องกันตัวของหลัวเฟิงนั้นลึกลับกว่า และด้วยความช่วยเหลือของสมบัติลับสองชิ้น เขาจึงสามารถปราบอสูรเปลวเพลิงได้อย่างสมบูรณ์ การมีร่างกายที่เกือบจะเทียบเท่ากับชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำ ระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง ก็เป็นเรื่องน่ากลัวพอแล้ว จักรพรรดิชิงคร่ำครวญ ข้อได้เปรียบของพวกเขาอยู่ที่ร่างกายทางกายภาพของพวกเขา ข้อได้เปรียบของเราอยู่ในอาณาจักรแห่งพลังของเรา ด้วยอาณาจักรของคุณเพื่อนำร่างกายทางกายภาพดังกล่าวออกมา ท่านสามารถตามล่าชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลางด้วยตัวเองได้ด้วยซ้ำ ทีมล่าระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง โดยเฉลี่ยจะประกอบด้วยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ที่ร่วมมือ และมีประสบการณ์อย่างน้อยสามคนในระดับกลาง พร้อมกับผู้ที่รู้แจ้งหนึ่งคน หรือมากถึงหกหรือเจ็ดคน ตี้ชิงอธิบาย ความแข็งแกร่งของท่านในปัจจุบันถือว่าน่าเกรงขามมาก เมื่อเทียบกับผู้ที่อยู่ในระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ คำสรรเสริญของตี้ชิงมาพร้อมกับอารมณ์ที่หลากหลาย เขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จแล้ว โดยได้เป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง เขาคิดว่าครั้งนี้เขาจะได้รับส่วนแบ่งจากสมบัติสงครามเท่าๆกัน สำหรับการแบ่งสมบัติสงครามครั้งนี้ เรามาแบ่งกันคนละ เจ็ดสิบ สามสิบ จักรพรรดิชิงเสนอ เราไม่ได้ตกลงกันที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เหรอ หลัวเฟิงถามพลางมองมาที่เขานั่นคือข้อตกลงเมื่อพวกเขาออกเดินทาง ในเวลานั้น หลัวเฟิงได้ยืมคริสตัลหุนหยวนบางส่วนจากตี้ชิงเพื่อซื้อแผนที่แอเรียสมบัติลับ ซึ่งใช้เพื่อช่วยร่างกายกายภาพนี้ด้วย ข้าไม่คาดคิดว่าท่านจะสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำ ระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง เพียงลำพังได้ ตี้ชิงกล่าว ข้าได้ใช้ประโยชน์ในครั้งล่าสุดที่เราแบ่งของที่ได้มากัน แต่ครั้งนี้คงไม่ แบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ก็เพียงพอแล้ว หากแบ่ง แปดสิบ ยี่สิบ เมื่อพิจารณาจากคะแนนความดีความชอบ ตี้ชิงก็จะไม่จำเป็นต้องจำกัดให้เหลือเพียงหนึ่งในห้า ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพียงพอสำหรับตี้ชิง หลัวเฟิงพยักหน้ายิ้มยิ้ม เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของตี้ชิง และเข้าใจความคิดของเขา เยี่ยม ถ้าอย่างนั้นก็ให้เป็น เจ็ดสิบ สามสิบ แม้ว่าเต๋าแห่งชีวิต และความตายจะไม่เคยได้เป็น จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเริ่มต้น แต่หลัวเฟิงก็ได้สะสมความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดกระบวนการฝึกฝน และยังได้สร้างเทคนิคลับบางอย่างสำหรับการผสานรวมชีวิตและความตายอีกด้วย ซึ่งเทคนิคที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นอิงจากหอคอยดวงดาวเกล็ดสีเลือด เป็นแม่แบบโดยดึงความลึกลับอันล้ำลึกของหัวใจอันเป็นนิรันดร์ที่เน้นการต่อสู้มาใช้เพิ่มเติม และสุดท้ายก็สร้างวิธีการกายภาพนี้ขึ้นมาได้ เรียกว่าร่างทะเลโลหิตอมตะ วิธีการนี้เป็นจุดสูงสุดในปัจจุบันของเส้นทางการฝึกฝนของหลัวเฟิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับร่างกายกายภาพเขาเทียบได้กับสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในช่วงกลาง ด้วยการมองเห็นความลึกลับของหอคอยดวงดาวเกล็ดสีเลือด และหัวใจอันเป็นนิรันดร์ เพียงเล็กน้อย ข้าก็สามารถสร้างวิธีการดังกล่าวขึ้นมาได้ หลัวเฟิงตระหนักดี เมื่อข้าได้ก้าวหน้าต่อไปในอาณาจักรของข้าแนวทางกายภาพนี้ก็สามารถพัฒนาให้สมบูรณ์แบบต่อไปได้ แนวทางกายภาพก่อนหน้านี้ต้องอาศัยการสนับสนุนจากการเปลี่ยนแปลงที่ไร้รูปแบบและจับต้องไม่ได้ ตอนนี้การฝึกฝนกายภาพจะต้องเกิดขึ้นจริงผ่านการตรัสรู้ด้วยตนเอง เส้นทางชีวิตเป็นหัวข้อของการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเสมอมา และความเข้าใจของหลัวเฟิงก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น ความเร็วของการเติบโตของ หลัวเฟิงนั้นน่ากลัวจริงๆ ตี้ชิงในฐานะเพื่อนร่วมทีมของหลัวเฟิง รับรู้ถึงความเร็วของการพัฒนาของเขาอย่างเฉียบแหลม การอยู่ที่เมืองอยู่หลานเพียงเจ็ดศตวรรษสั้นๆ จากเดิมที่ตามหลังข้าเล็กน้อยในด้านความแข็งแกร่ง ตอนนี้ท่ามกลางผู้รู้แจ้งจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับกลาง เขาถือว่าน่าเกรงขามอย่างยิ่ง หากเขาก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ เขาจะไปถึงระดับของผู้รู้แจ้งจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ระดับปลายๆได้เลย นั่นคือขอบเขตของความแข็งแกร่งที่บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศครอบครอง นี่คือจุดสูงสุดของความสามารถในโลกนับไม่ถ้วน ตี้ชิงถอนหายใจ เปล่งประกายเจิดจ้าในดินแดนต้นกำเนิด แต่เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากมายในโลกต้นกำเนิดนับไม่ถ้วน เขาก็ถูกมองว่าเป็นเพียงหนึ่งในหมื่นเท่านั้น ภายในยุคการกลับชาติมาเกิดครั้งเดียวของโลก ต้นกำเนิด ตี้ชิงกลายเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลางที่ตรัสรู้ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ไม่ควรมองข้ามในเมืองอยู่หลาน จำนวนผู้ที่อวดอ้างความแข็งแกร่งดังกล่าวมีจำนวนไม่เกินหมื่นคน ในจำนวนนั้นมีสิ่งมีชีวิตเก่าแก่จำนวนมากที่ฝึกฝนมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วน ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำ ข้าถูกมองว่าเป็นหนึ่งในหมื่น แต่หลัวเฟิงคนนี้อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในร้อยล้าน จักรพรรดิชิงครุ่นคิด เรือบินสีดำยังคงบินต่อไป หลังจากตี้ชิงไปถึงขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์บนเต๋าอวกาศอันยิ่งใหญ่แล้ว ความสามารถในการรับรู้ความว่างเปล่าของเขายังเพิ่มขึ้นอย่างมาก อืม ตี้ชิงสัมผัสสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวัง ทุกอย่างดูเหมือนปกติมีเมฆลอยอยู่ไกลออกไป และฝุ่นฟุ้งกระจายบนพื้น พวกเราได้ตกลงสู่การก่อตัว เสียงตี้ชิงส่งถึงหลัวเฟิง สีหน้าของหลัวเฟิงยังคงนิ่งเฉย แต่ภายในใจเขากลับระมัดระวังมากขึ้น ข้าตรวจไม่พบอันตรายใดๆ ดวงตาทำลายล้างเลียนของหลัวเฟิงก็สังเกตเช่นกัน มันเป็นเทคนิคความว่างเปล่าที่ทรงพลังมาก การเปลี่ยนผ่านความว่างเปล่าเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างผิดปกติ และข้าเพิ่งตระหนักถึงมันหลังจากตกลงสู่การก่อตัวตอนนี้ ข้ากำลังหันหลังกลับ และจะหนีด้วยพลังทั้งหมดที่มี ตี้ชิงส่งเสียง ศัตรูไม่ได้รีบร้อนที่จะเคลื่อนไหว พวกเขากำลังรอคอยอย่างอดทน ให้พวกเขาบุกเข้าไปในการก่อตัวให้ลึกขึ้น แต่เมื่อหันหลังกลับและหนีไปศัตรูน่าจะโจมตีทันที เสียงหวีดหวิว เรือบินสีดำหันกลับมาทันใดนั้น และบินหนีไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูง ฮึม ภูตผีจากแผนภาพการก่อตัวขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นรอบๆเรือบิน ปกคลุมพื้นผิวด้วยแสงดาบเรือบิน มีความเร็วในการหลบหนีเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อถูกห่อหุ้มด้วยแสงดาบ พวกมันเจอเราแล้วเหรอ ช่างเฉียบคมจริงๆ ภาพวาดขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเรือบินสีดำของพวกเขาเป็นเพียงจุดเล็กๆในภาพวาดขนาดใหญ่ เข้ามาในสมบัติลับของข้า แล้วท่านยังอยากหลบหนีอยู่ไหม เสียงเยาะเย้ยเย็นชาแพร่กระจายจากความว่างเปล่าไปทั่ว วิง เหนือเรือบินสีดำทันใดนั้นก็มีมือคู่หนึ่งควบแน่นเป็นรูปร่าง มือขนาดยักษ์คู่หนึ่งระเบิดออกมาพร้อมกับรังสีปริศนาแห่งชีวิตและความตาย ฉีกรอยแยกในภาพวาดอันกว้างใหญ่ด้วยกำลัง และเรือบินสีดำก็พุ่งออกมาจากภาพวาดทันที ผ่านช่องว่างนั้น อืม ร่างทั้งห้ายืนอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน เฝ้าดูเรือบินสีดำที่กำลังหลบหนี สหายสองสามคน จากโรงงานหลอกลวง เรือบินสีดำหายไปแล้ว หลัวเฟิงและตี้ชิงก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างสุภาพ หลัวเฟิงสังเกตเห็นเงาห้าร่างที่อยู่ในตำแหน่งในระยะไกล กองกำลังจู่โจมขนาดใหญ่สามกองกำลังได้พยายามขโมยสมบัติของเขาไปแล้ว ครั้งแรกคือรังแมลง และการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายคือกับหอคอยเงา ครั้งนี้ พวกเขาได้พบกับสามชิกจากโรงงานหลอกลวง เขาจัดการกับกองกำลังจู่โจมขนาดใหญ่ทั้งสามกองกำลังแล้ว หัวหน้าของสำนักหลอกลวงฝึกฝนวิธีการที่พิเศษมาก โดยเรียกตัวเองว่า ปรมาจารย์แห่งดินแดนมายา และวิธีการของเขานั้นโหดร้ายที่สุด ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขานั้นส่วนใหญ่ก็เหมือนกัน หลัวเฟิงเข้าใจข้อมูลพื้นฐานบางอย่างเกี่ยวกับสำนักมายานี้เป็นอย่างดี ตี้ชิงวงดาบของท่านและมือยักษ์ที่เพิ่งหลบหนีจากภาพวาดของสมบัติลับ ดูเหมือนว่าพวกท่านทั้งสองจะไปถึงระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แล้วสินะ เงาทั้งห้ามองหลัวเฟิงและตี้ชิงอย่างสังเกต สุภาพบุรุษทั้งหลาย เราจะทำตามข้อตกลงหรือไม่ จักรพรรดิชิงกล่าว การหลบหนีจากการซุ่มโจมตีได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาแล้ว ตามกฎแล้วพวกเขาจะจ่ายค่าธรรมเนียมเป็นบรรณาการสำหรับความพยายามของผู้บุกรุก การจัดการกับทั้งสองคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เสียงของร่างสูงส่งมาถึง รับค่าธรรมเนียมแล้วปล่อยพวกเขาไป ในรายงานข่าวกรอง ตี้ชิงและหลัวเฟิงเคยอยู่ขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอด แม้ว่าพวกเขาจะสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้ก้าวขึ้นสู่ระดับกลางนานนัก ดังนั้นรากฐานของพวกเขาจึงยังไม่ค่อยแข็งแกร่ง ชายผู้เย็นชาผู้มีรอยหยักแนวตั้งสีเลือดระหว่างคิ้วกล่าว พวกเราทั้งห้าในระดับกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ได้รับการประสานงานและมีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน การร่วมมือกันต่อต้านพวกเขานั้น เรามีโอกาสเยอะกว่า พวกเขาสองคนมาจากโลกต้นกำเนิด และแม้ว่าเราจะกำจัดพวกเขาได้ พวกเขาก็อาจยังมีร่างอวตารอยู่ ผู้ที่ออกมาจากโลกต้นกำเนิดบางครั้ง อาจมีสมบัติพิเศษบางอย่าง หากเราสามารถคว้ามาได้ เราก็จะร่ำรวย เสียงชายเย็นชากล่าว เมื่อได้ยินเช่นนี้อีกสี่คนก็เกิดความลังเล แท้จริงแล้ว เมื่อเทียบกับโลกนับพันล้านที่ถูกทำฟาร์ม ผู้แข็งแกร่งจากโลกต้นกำเนิดได้รับทรัพยากรมากขึ้น เช่น เศษซากชีวิตพิเศษสมบัติลับ โดยกำเนิดและแม้แต่สมบัติที่แลกเปลี่ยนกันในอวกาศอันไร้ขอบเขต ล้วนน่าอิจฉาสำหรับผู้แข็งแกร่งจากโลกนับพันล้าน หลัวเฟิงและตี้ชิงยังคงระวังตัวอย่างยิ่ง กฎเกณฑ์หรือ นอกเมืองอยู่หลานไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งนั้น ชายผู้เย็นชาเย้ยหยัน วันนี้พวกเจ้าทั้งคู่ต้องตาย เมื่อเสียงนั้นเงียบลองอ ฝนสีดำปรากฏขึ้นปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตรอบตัว พวกเขาภายในพื้นที่กว้างใหญ่แห่งนี้ ภาพวาดขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ปรากฏขึ้นเหนือหลัวเฟิงและตี้ชิง พวกมันต้องการฆ่าพวกเราจริงๆสินะ ใบหน้าของตี้ชิงเปลี่ยนไปอย่างมาก ดวงตาของเขายังเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง สำหรับผู้บุกรุกไม่ใช่ทุกคนที่จะปฏิบัติตามกฎที่ตั้งไว้ และเมื่อกฎเกณฑ์ถูกละเลยก็กลายเป็นดินแดนป่าเถื่อน ท่านตี้ชิงข้าจะจัดการสี่คนนี้เอง ส่วนท่านไปจัดการอีกหนึ่งคนที่เหลือ ดวงตาของหลัวเฟิงเต็มไปด้วยจิตสังหารอันรุนแรงที่ปะทุโพยพุ่งออกมา